ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Origin กันอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมเนาะในวันนี้ของเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับแฟชั่นตู้ใหม่กันดีกว่าแม้ท่านผู้ชมรู้สึกว่าแฟชั่นใหม่มาจะมาช่วงวันพฤหัสใช่ไหมวันที่ 28 หรือ 29 นี่แหละหรือไม่ก็วันศุกร์ที่ผ่านมานั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะว่าแฟชั่นของเรา option เป็นยังไงบ้างพอดีเห็นชุดน้อนแล้วบอกเลยว่าโคตรน่ารักมากหลายคนเรียกชุดน้องต่ายใช่ไหมเรานี่เลยก็ใส่หูกระต่ายมาก่อนเลยแล้วกันเนาะบอกเลยว่าชุดค่อนข้างที่จะน่ารักมากจริงแต่กำลังตัดสินใจอยู่ว่า ชุดโอเคไหมจริงๆเพื่อนบอกว่าถ้าอยากได้ก็จัดจะประหยัดทำไมถูกต้องไหมนี่ขโมยสโลแกนเพื่อนเลยจริงๆเนาะเพราะงั้นใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะแต่พูดถึงการตัดสินใจแล้วท่านผู้ชมคิดว่ายังไงบ้างคิดว่าว้าวกันหรือเปล่าถ้าว้าวยังไงลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยก็ดีนะหรือถ้าเกิดแบบยอดดูเกินสัก 2-3 พันอาจจะเปิดให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะเพราะว่าใจเราก็อยากได้เหมือนกันแต่ก็ ขอไปทำความรู้จักกับชุดก่อนนั่นเองปะท่านผู้ชมนี่เลยนะท่านผู้ชมชุดน้อนบอกเลยว่าค่อนข้างน่ารักมากสำหรับชุดน้อนกระต่ายถูกต้องไหมหลายคนเรียก ชุดนี้ว่าอะไรน้องกระต่ายดวงจันทร์ใช่ไหมผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะน่ารักเป็นพิเศษเลยจริงๆตอนที่ผมเห็นผมแค่เห็นหูวันนี้ก็ว้าวแล้วจริงๆเพราะว่าเราชอบอะไรที่แบบเป็นหูแบบนี้มากเลยเพราะหูกระต่ายเมื่อกี้ที่เราใส่ไปรู้สึกหูจะตั้งๆอันนี้น้อนหูตกไงค่อนข้างที่จะน่ารักจริงๆเป็นไงท่านผู้ชมบอกเลยว่าน่ารักปุกปิ๊กมากโดยเฉพาะชุดอย่างเดียวไอ้ข้างหลังนี้อะไรลอยเป็นโอ้โหว่าแบบเป็นดวงจันทร์เลยจริงคาบไอ้เรียกว่าอะไรคาบคุกกี้ด้วยนั่นเองนะท่านผู้ชมบอกเลยว่าผมดอนค่อนข้างเอาไว้เยอะมากจริงแบบดองแบบเหลือๆก็เลยจริงๆนั่นเองนะท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ว่า80นี้จะออกมาด้วยหรือเปล่านั่นเองนะเดี๋ยวขอดูผลกระแสตอบรับกับ เอฟเฟกต์ skill กันก่อนดีกว่าว่าจะว้าวหรือไม่ว้าวนั่นเองเราไปทำความรู้จักกับชิ้นแรกกันก่อนเลยดีกว่าท่านผู้ชมเรามาดูกันที่ชิ้นแรกกันก่อนเลยดีกว่าท่านผู้ชม Rabbit Ear Hat นั่นเองแล้วเป็นบอกเลยเป็นส่วนหมวกถูกต้องไหมบอกเลยค่อนข้างน่ารักมาก option ที่ให้คือ P Def บวก16 แล้วก็ M Def บวก16 แต่สิ่งหลักๆเลยที่ผมสนใจจริงๆคือค่าอันนี้ค่า Vit บวก4ผมว่าค่อนข้างว้าวเลยจริงๆต่อมาฮะบรรทัดต่อมาทุกครั้งที่ base level บวก10จะได้ P Attack และ M Attack บวก 0.4% base level ก็คือเลเวลหลักเราเองเนาะตอนนี้เนาะตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวล86นั่นเองก็คือจะได้ทุกๆ10เวลก็จะบวกกันไปตอนนี้ก็น่าจะได้เกินประมาณสัก2หรือ 3% แล้วนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะและหากเมื่อเราเป็นเลเวล100ล่ะเลเวล100ผมคิดว่าน่าจะได้รวมๆแล้วเนี่ยทั้ง P Attack กับ M Attack เนี่ยน่าจะได้ rate จนถึงแบบ 4% เลยนั่นเองโห boost ทีฟาดกันตับไตไส้พุงกระจายแน่นอนนะท่านผู้ชมต่อมาฮะเมื่อตีบวกหมวกอันนี้ขึ้นบวก10จะทำ damage ต่อ Demi Human Monster เรียกว่า 3% นั่นเองและเมื่อตีขึ้นบวก12จะได้ Attack Speed ถึง 2% เลยนั่นเองผมว่า option เนี่ยไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่สนใจเพียงแค่ว่าน่ารักแค่ไหนนั่นเองนะท่านผู้ชมเราไปดูกันที่ชิ้นต่อไปดีกว่าฮะชิ้นที่2ฮะ Gift of Moon Rabbit เขาเรียกว่าของขวัญจากกระต่ายแห่งดวงจันทร์โอ้โหเรียกว่านอนน่ารักเลยจริงๆผมว่าชุดนี้ค่อนข้างน่ารักจริงๆเนาะเรามาดูกันที่ status กันบ้างนะท่านผู้ชมบวก P Attack และ M Attack อย่างละ 3% บวกกับหมวกอันนี้ผมว่าหู ผมว่าค่อนข้างใส่ damage ได้เยอะอยู่นะแบบจังหนับจังหนับแน่นอนฮะต่อมาฮะ เขาเรียกว่า all attribute บวก 3 ก็คือเป็น status ทั้งหมดเลยตั้งแต่ strength dex agi int luck อะไรพวกนี้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมให้บวก 3 เลยนั่นเองผมว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยจริงๆนะต่อมาฮะ Heal Receive Effect บวก 5% Heal Receive นี้น่าจะเป็นแบบเมื่อเราได้รับการ heal จะแรงขึ้น 5%ถูกต้องไหมท่านผู้ชม ถ้าเกิดผมสับสนยังไงสามารถคอมเมนต์ชี้แจงกันได้เนาะต่อมาฮะสร้าง damage ต่อบอส monster 6%และ all abnormal resistance บวก 5%มันเรามาดูกันที่สร้าง damage ก่อนก็คือทำ damage ต่อบอส monster 6%เลยนั่นเอง ผมว่าเป็นอีกหนึ่งชุดเอาไว้ล่าบอสเลยจริงๆนะ ต่อมาฮะ all abnormal resistance ก็คือป้องกันสถานะทุกอย่างเลยบวก 5%ผมว่าเฮ้ยชุดนี้ค่อนข้างดีนะเหมาะกับ Paladin มากเลยคือ 2 ชิ้นเนี่ยค่อนข้างเหมาะกันเลยจริงๆเพราะว่าคือ Paladin เนี่ยค่อนข้างที่จะต้องกันสถานะไว้นิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวเข้าไปฟาดไข่เขาไม่ได้นั่นเองเพราะว่าชุดอันนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ เรามากันที่ชุดต่อมาท่านผู้ชม Chocolate Chip Cookie โอ้โหอันนี้ดิเห็นแล้วหิวเลยจริงๆเพิ่งจะซัดขนมไปด้วยนั่นเองนะแต่ไม่มีชิปประดีมีแต่เรียกว่าขนมข้าวตังหรืออะไรทั้งอย่างเนี่ยโหจืดจัดจืดๆหวานๆแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ เรามาดูกันที่เอฟเฟกของชุดนี้กันบ้างดีกว่าว่าคุกกี้อันนี้มีอะไรบ้าง P Def บวก 16 และ skill ลบ cooldown ลง 3%ผมว่า Paladin ผมก็ต้องการที่จะใช้เหมือนกันนะว่าเวลาการปาโลเนี่ยมันติดหน่วง cooldown สัก 0.7 วิอะไรพวกนี้อยากแบบปาโล่รัวๆเหลือสัก 0.1 วิแบบปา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 รัวๆหูน่าจะมันน่าดูนั่นเองท่านผู้ชมนะ ต่อมาทำ damage ต่อ monster ประเภทลม 5%และทำ damage ต่อ monster ประเภทดินอีก 5%นั่นเอง ผมว่าอันนี้ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะ เพราะว่ามีลบ cooldown ให้ด้วยนั่นเอง เพราะว่าสายพวกที่ใช้ลบ cooldown เนี่ยน่าจะใช้เยอะ Paladin เราก็ต้องใช้เหมือนกันสำหรับสายปาโล หรือสายพวก Holy Light อะไรพวกนี้นั่นเองเนาะ แต่ถ้าเกิดสายแลกเลือดคงคุณไม่ต้องไปใช้หรอก เน้นฟาด AGI ล้วนนั่นเองนะท่านผู้ชม ชิ้นต่อมาฮะ Moon Rabbit Balloon โอ้โหอันนี้ผมว่าค่อนข้างว้าวมากคือสวยมากดูดิ เป็นกระต่ายเป็นตัวแล้วก็เป็นหางคือแบบมันค่อนข้างเรียงมากันได้แบบโคตรน่ารักกันจริงๆ แบบส่วนที่ยื่นๆก็เป็นส่วนขานั่นเองนะท่านผู้ชมนะ หรือจริงๆ แล้วไอ้สองอันนี้เป็นขาเนี่ยท่านผู้ชม ไม่รู้เหมือนกันฮะเรามาดูที่ option กันก่อนฮะ P Def บวก 16 แล้วที่เหลือก็จะเป็น Strength Int Dex อย่างละ 3 นั่นเองก็คือบวกให้เลยสำหรับ Strength Int Dex นั่นเองผมว่า Paladin ค่อนข้างโอเค หรือสายที่พวกเน้น Int อะไรเนี่ยพวกเนี่ยโอเคหมดเลย จริงๆ แต่ผมว่าน่าจะโอเคทั้งหมดแหละ ผมว่าไม่น่าแย่เท่าไหร่ บวก Move Speed บวก 2%และ Attack Speed บวก 3%ได้รับ damage จาก Boss Monster ลดลง 8%อันนี้คือใส่ทียืนแทงได้แน่นอนและหาก ตีบวก 10 จะได้ AGI บวกอีก 2 นั่นเองโหผมว่า ค่อนข้างดีเลยสำหรับเซตนี้จริงๆนะท่านผู้ชมนะเป็นยังไงกันบ้างท่านผู้ชมเห็นเซตชุดนี้แล้วค่อนข้างดีกันหรือเปล่าพอดีเราอยากมาทำความเข้าใจกับชุดด้วยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะว่าชุดนี้ให้ status ค่อนข้างดีแค่ไหนนั่นเองแต่ผมบอกเลยว่าชุดค่อนข้างที่จะน่ารักมากๆจริงๆผมค่อนข้างอยากได้เลยจริงหลายคนคิดว่าไงบ้างผมเนี่ยใจหนึ่งเนี่ยคืออยากได้อีกใจหนึ่งกลัวชุดที่เป็นของสาย Knight มันมาจริงๆอ่ะมันรู้สึกมันจะมีบางส่วนที่บวก VIT ค่อนข้างเยอะอยู่ผมก็เลยแบบชั่งใจนิดนึงแต่คิดว่าไม่รู้จะมาหรือเปล่าเนี่ยแล้วไม่รู้ว่าเปิดเนี่ย85ใบเนี่ยจะออกด้วยหรือเปล่านั่นเองนะท่านผู้ชมนะเพราะงั้นแบบว่าเราเลยต้องชั่งใจดูก่อนแบบท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงบ้าง อีกครึ่งนึงอยากได้แล้วกันอีกครึ่งดูก่อนถ้าแบบสมมุติว่าถ้าเกิดแบบว่าทุกคนมองเห็นด้วยว่าแนะนำให้เปิดผมก็อาจจะเปิดไม่อาจจะดีเปิดเลยแต่ถ้าเกิดยอดวิวถึงแต่ไม่มีใครคอมเมนต์อะไรมาแต่ถ้ายอดวิวมันค่อนข้างถึงเนี่ย เอาสักเท่าไหร่ดีสักพันสองพันละกันนะถ้าเกิดมันถึงเนี่ยเอาเต็มที่สัก1,000ละกันถ้าถึงเดี๋ยวเราเปิดให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยว่าเราจะเกลือหรือไม่เกลือนั่นเองนะแต่ชุดนี้ค่อนข้างน่ารักมากจริงๆนะท่านผู้ชมนะหุยตายแล้วโอ้โหใครมานั่งอยู่ข้างเนี่ยนอนค่อนข้างที่จะน่ารักเป็นพิเศษเลยจริงๆโหน่ารักปุ๊กปิ๊กมากเลยชุดอนุบาลก็อยากได้นั่นเองนะท่านผู้ชมแต่เราไม่ได้เปิดเพราะว่าเราเห็นชุดกระต่ายน้อยกำลังจะมาเราเลยกักเอาไว้ก่อนนั่นเองก็เลยแบบว่าต้องมาดูกันก่อนว่า status ค่อนข้างที่จะว้าวแล้ว ยอดวิวเราถึงหรือเปล่าแต่เป็นไม่ได้คืออยากเปิดมากเลยจริงๆอาจจะไม่ได้รอยอดวิวด้วยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะเพราะงั้นใครที่ชอบยังไงช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะถ้าหากเราเข้าใจส่วนตรงไหนผิดยังไงสามารถชี้แจงกันได้เลยนั่นเองเนาะท่านผู้ชมเนาะส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบายจ้า